Rockman หรือ Mega Man หนึ่งในเกม platformer สุดโด่งดังจาก Capcom นะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจคิดถึงโหยหา อยากให้ทางค่ายนะครับหยิบจับเอามาทำภาคใหม่กันเสียเหลือเกิน และด้วยความโด่งดังของเกมซีรีส์นี้ บางคนครับก็อาจจะเคยเล่น บางคนอาจจะเคยเห็น แต่จะรู้หรือไม่ครับว่าเกมซีรีส์นี้เนี่ยถือว่ามีจำนวนภาคออกมาไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ถ้านับรวมๆแล้วนะฮะก็น่าจะปาไปกว่า ห้าสิบ ภาค ห้าสิบ รูปแบบได้นะครับผม วันนี้ GameEVO จะพาทุกคนไปย้อนดูวิวัฒนาการของตัวเกมว่าเป็นอย่างไรและมีภาคไหนบ้างที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นครับ ย้อนกลับไปในเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ครับ Rockman หรือว่า Mega Man ในชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ออกวางจำหน่าย ตัวเกมภาคแรกนั้นนำเสนอ gameplay แบบ Action Platformer หรือที่เกมเมอร์บ้านเรานะครับ เรียกกันว่าตะลุยด่านด้านข้างอะไรแบบนี้ มีกราฟิกแบบ แปด บิต วางขายบนเครื่อง Famicom นะครับ และผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกบอสช่วงแรกได้เพียง หก ตัวละคร ซึ่ง gameplay รูปแบบนี้นะครับเป็นรากฐานให้กับซีรีส์นะครับลากยาวไปจนถึงภาคล่าสุดกันเลยทีเดียว แต่หลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้นะฮะว่าตัวเกมภาคแรกนั้นเนี่ยในปี สองพันหก ครับได้ทำการรีเมคนะฮะเป็นเวอร์ชั่นที่มีชื่อว่า Rockman Rockman หรือชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Mega Man Power Up ลงให้กับเครื่อง พี เอส พี นะครับโดยตัวเกมภาค reboot นี้นะฮะจะมีการเปลี่ยนโมเดลตัวละครให้เป็นสไตล์ เอส ดี หัวโตน่ารัก และมีโหมดการเล่นครับแบ่งออกเป็น สอง โหมดหลักคือ New Style ที่จะมี In-Game Cutscene เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ gameplay กึ่ง tutorial ให้มีการปรับเปลี่ยน level design ให้แตกต่างจากของเดิม รวมไปถึงบอสเริ่มต้นนะครับที่มีให้สู้เพิ่มอีก สอง ตัว ก็คือ Time Man แล้วก็ Oil Man นะครับรวมเป็น แปด ตัว ส่วนโหมด Old Style นั้นก็จะคล้ายๆกับตัวเกมภาคแรกนะฮะที่มาถึงนะครับก็เลือกบอส หนึ่ง จาก หก ตัว และเข้าด่านไปสู้เลย นอกจากนี้ครับตัวเกมภาคนี้จะมีตัวละครอื่นนะฮะนอกจาก Rockman ให้เล่นด้วยซึ่งรวมไปถึงน้องโรนะครับและก็เหล่าบอสที่สำคัญตัวเกมภาคนี้ผู้เล่นนะครับสามารถสร้างฉากเองเพื่อเข้าไปเล่นได้ด้วยครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ Mega Man สำหรับ DOS ออกวางจำหน่าย เรียกได้ว่าภาคนี้ครับเป็นภาคที่พิเศษเอามากๆครับนี่แค่หน้าปกก็พิเศษแล้วนะครับถึงแม้ว่าดูเผินๆฮะกราฟิกมันจะเหมือนพวกภาคแรกๆที่เราเคยเล่นกันมาสมัย Famicom นะฮะพวกภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าภาคหกอะไรพวกนั้นซึ่งไอ้พวกนั้นนะฮะก็จะลงให้กับ Famicom แต่ภาคนี้ครับเป็นภาคที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเล่นกับคอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการ DOS โดยเฉพาะมันจะมีความแตกต่างกับหลายภาคที่เราเคยเห็นครับสำหรับภาค DOS นี้นะฮะเรียกได้ว่าเดิมทีแล้วมันคือเกม fan-made ครับถูกพัฒนาโดยโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งครับที่ชื่อว่าสเตเฟน รอสเนอร์ซึ่งในช่วงปี หนึ่งเเก้าแปดห้า นะครับเขาเนี่ยกำลังทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหนึ่งในลูกค้านะครับผมก็คือ Capcom ยู เอส เอ ครับซึ่ง Capcom ยู เอส เอ นะฮะก็เป็นบริษัทลูกของฝั่งญี่ปุ่นนะครับหลักๆแล้วงานที่เขาทำนะฮะมันก็คือการ port เกมของ Capcom เนี่ยลงกับ พี ซี ครับซึ่งในช่วงนั้นคือยุครุ่งเรืองนะครับของพวกเกมตู้อาร์เคดในญี่ปุ่น และสุดท้ายนะครับเขาก็ได้มาทำงานภายใต้ร่มเงาของ Capcom นั่นเองหนึ่งในสาเหตุนะครับที่กราฟิกของเกมนี้นะฮะภาค DOS เนี่ยมันดูมีสเกลที่ผิดเพี้ยน ก็เพราะคุณสตีเฟนนั้นนะฮะทำการออกแบบตัวเกมเองนะครับแทบจะทุกอย่างถึงขั้นร่างภาพบนกระดาษกันเลยทีเดียวนะครับและใช่ครับทั้งหมดนี้เขาทำเพียงคนเดียวด้วย ที่สำคัญคือตัวเกมเวอร์ชันนี้อาจจะเป็นเวอร์ชันแรกของ Mega Man ครับที่มีด่านเปิดตัวนะครับหรือว่า Opening Stage ก่อนจะได้เข้าไปเลือกบอสสู้ครับเพราะถ้าหากไม่นับตัวเกมเวอร์ชันนี้ ภาคแรกที่มันมีด่านเปิดตัวหรือว่า Opening Stage เนี่ยมันก็คือ Mega Man X นู่นเลยครับที่สำคัญตัวเกมเวอร์ชัน DOS นี้นะฮะมันมีภาคต่อด้วยนะครับชื่อ Mega Man สาม ครับใช่ครับไม่มีภาคสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ Capcom เปิดตัวซีรีส์ spin-off ใหม่ในชื่อ Mega Man X นะครับหรือว่า Rockman X นะฮะหลังจากที่ปล่อยแค่ซีรีส์ดั้งเดิมเนี่ยมาถึง ห้า ภาค ถึงแม้นะครับว่าซีรีส์นี้จะเป็น spin-off แต่ก็มีความนิยมไม่แพ้กับตัวเกมดั้งเดิมครับ แถมตัวละครพระรองนะฮะอย่างซีโร่ก็โอ้โหเรียกได้ว่าโด่งดังครับแจ้งเกิดมากับภาค X นี้เลยสำหรับ Mega Man Series X นี้นะฮะมีการปรับเปลี่ยนทั้ง Artwork รวมไปถึงเนื้อเรื่องให้เข้มข้น และจริงจังมากยิ่งขึ้น โดยตัวเกมภาคแรกนะครับลงให้กับเครื่อง Super Famicom และในซีรีส์นะฮะตัวร้ายเนี่ยจะไม่ใช่ด็อกเตอร์ไวลี่แล้ว แต่จะเป็นซิกมาแทน
この興奮をぜひカプコンブースで味わってほしい。ロックマン X。
สำหรับบรรดาเกมของ Mega Man X นั้นนะครับก็มีหลากหลายภาคไม่แพ้ตัวซีรีส์หลักนะครับอย่างภาคหลักของซีรีส์ X นี่ก็โอ้โหไล่กันไปเลยฮะตั้งแต่ภาคแรกจนไปถึง เอ็กซ์ แปด แล้วนะฮะเรียกได้ว่าลากยาวกันตั้งแต่เครื่อง Super Famicom จนไปถึง PlayStation สอง กันเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับมันยังมีภาคอื่นที่น่าสนใจอีกนะฮะอย่างเช่น Mega Man Extreme นะฮะที่มี สอง ภาค ซึ่งลงให้กับ Game Boy Color นะครับโดยจะเป็นการยำรวมกันนะฮะของภาค เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สี่ นะครับและทีเด็ดก็คือ Mega Man X Command Mission ซึ่งนี่ไม่ใช่เกม Action Platformer เหมือนที่ผ่านมา เพราะภาคนี้ครับมี gameplay แบบ Turn Based อาร์ พี จี นอกจากนี้นะครับมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเอกเทศมากๆด้วย จนแฟนๆบางคนเนี่ยไม่อยากจะนับว่าเป็น canon เลยด้วยซ้ำนอกจากนี้นะครับในช่วงปี สองพันห้า ถึง สองพันหก ครับมันยังมีภาค Maverick Hunter X นะครับหรือว่าในชื่อญี่ปุ่นก็คือ Irregular Hunter X นะครับที่เปรียบเสมือนการรีเมคตัวเกม Mega Man X เนี่ยออกวางจำหน่ายบน พี เอส พี แล้วก็ พี เอส Vita ในภายหลังด้วย โดยภาคนี้ครับจะเป็นการทำโมเดลใหม่นะครับเป็นรูปแบบ ทรี ดี แต่ gameplay หลักๆนะครับมันก็ยังคงเป็นการเดินลุยด้านข้างในสไตล์ platformer เหมือนเดิมครับ
Hope you're ready, X.
ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ Mega Man Legends หรือว่า Rockman Dash นะครับ ออกวางจำหน่าย โดยซีรีส์นี้นะครับ ตัวละครหลักจะชื่อว่า Rock Walnut ผู้สูญเสียความทรงจำครับ ออกผจญภัยนะครับ ไปยังโบราณสถานต่างๆ เพื่อรื้อฟื้นอดีตของตัวเอง ตัวเกมนั้นครับ เป็นแอคชั่น อาร์ พี จี สาม มิติเต็มรูปแบบครับ ตามเทรนด์ของเกมบนเครื่อง PlayStation ในยุคนั้นนะฮะสำหรับซีรีส์นี้มีด้วยกัน สอง ภาคหลักนะครับ ก็คือภาค หนึ่ง และภาค สอง ภาค สาม โดน cancel นะครับ นอกจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นภาค spin-off รวมไปถึงพวกมินิเกมต่างๆนะครับ เช่นภาคตีกอล์ฟนะฮะที่ลงมือถืออะไรแบบนั้น ซึ่งบ้านเราเนี่ยน่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่เคยเห็นหรือว่าเคยได้เล่นนะครับ สุดท้ายนะฮะ Mega Man Legends หรือว่า Rockman Dash เนี่ยก็มีเวอร์ชั่นม่านฮวา หรือว่ามังงะนะครับของฝั่งไต้หวันเนี่ยตีพิมพ์ออกมาอีกหนึ่งเล่มด้วยนะครับ มาจนถึงปี สองพันหนึ่ง นะครับ กับ Mega Man Battle Network หรือว่า Rockman อี เอ็กซ์ อี นะครับ หรือ เอ็กซ์ เอ ก็ได้แล้วแต่เรียกกันนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้ตัวละครเอกนั้นจะไม่ใช่หุ่นยนต์อย่าง Rockman นะครับ แต่จะเป็นเนตโตฮิคาริ เด็กหนุ่มครับที่บังเอิญได้เน็ตนาวินะครับ ปัญญาประดิษฐ์ที่พ่อของเขาเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้อย่างร็อกนะฮะมาเป็นคู่หูในการกู้โลกไซเบอร์จากเหล่าร้ายสำหรับซีรีส์นี้นะฮะตัวเกมภาคแรกลงให้กับเครื่อง Game Boy Advance gameplay นั้นถือว่ามีเอกลักษณ์มากๆนะฮะสำหรับซีรีส์นี้ถึงแม้นะครับว่ามันจะยังเป็นรูปแบบ ทู ดี Sprite อยู่แต่ gameplay นะครับมันมีความ อาร์ พี จี มีความ puzzle นะครับผมผสมกับแอคชั่นด้วย ผู้เล่นครับจะได้เลือกคำสั่งหรือ skill ต่างๆ เพื่อสู้กับศัตรูนะครับผ่านพื้นที่ซึ่งถูกแบ่งออกเป็นช่องๆครับทั้งการโจมตีการ debuff รวมไปถึงการแย่งชิงช่องพื้นที่ เรียกได้ว่าเป็น gameplay ที่มันมีเอกลักษณ์เอามากๆเลยแล้วก็ต้องบอกว่าจำนวนภาคนั้นนะครับก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ เพราะกับซีรีส์นี้นะฮะตั้งแต่ภาค สี่ จนมาถึงภาคสุดท้ายอย่างภาค หก เนี่ย Capcom นะครับพี่แกเนี่ยเล่นออกเป็นภาคคู่เหมือนโปเกมอนกันเลยนะฮะแถมยังมีพวกภาคตู้อาร์เคดภาคมือถือครับรวมไปถึงภาคที่ทำมาให้ลงเฉพาะกับเครื่องพกพาของบันไดนะครับอย่าง Wonder Swan Color ก็ยังมีครับ มาจนถึงปี สองพันสอง ครับ Capcom งอกเกม Mega Man มาอีกหนึ่งซีรีส์นะครับ ก็คือ Mega Man Zero หรือในชื่อญี่ปุ่นครับ Rockman Zero ตัวเกมภาคแรกนั้นวางจำหน่ายบนเครื่อง Game Boy Advance โดยในเรื่องนะครับจะถูกวางไว้หลัง หนึ่งร้อย ปีของภาค X และโฟกัสไปที่ตัวละครอย่าง Zero ที่สูญเสียความทรงจำครับ ตัว gameplay นั้นยังคงรูปแบบแอคชั่นเดินตะลุยด้านข้างเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ โดยในซีรีส์ Zero นี้นะครับผมต้องบอกว่ามันมีอยู่ สี่ ภาคด้วยกันครับ ต่อกันที่ปี สองพันหก นะครับ กับภาค แซด เอ็กซ์ ออกวางจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo ดี เอส ครับ โดยจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ต่อจากภาค Zero ในอีก สองร้อย ปี ภาคนี้ถือเป็นครั้งแรกของซีรีส์ครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเพศของตัวเอกได้ทั้งชายหญิง ซึ่งซีรีส์ แซด เอ็กซ์ นี้นะครับจะมีต่ออีกหนึ่งภาคก็คือ Advent นะครับ โดยจะยังคงเลือกเพศของตัวเอกได้เหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนตัวละครไปเท่านั้นเอง มาถึงซีรีส์สุดท้ายนะครับของ Mega Man ที่ออกในปี สองพันหก เหมือนกันครับ กับ Mega Man Star Force หรือว่า Shooting Star Rockman นะครับ บางคนนะฮะอาจจะติดปากเรียกว่า Ryusei no Rockman ก็ได้เช่นกันนะฮะสำหรับภาษาญี่ปุ่น ตัวเกมภาคแรกนั้นนะครับวางจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo ดี เอส แถมเพิ่มความเฟี้ยวนะฮะด้วยการแบ่งขายออกเป็น สาม ปกด้วยนะฮะนี่คือ Leo นะครับ Pegasus แล้วก็ Dragon นะครับโดยซีรีส์นี้จะมีจุดเชื่อมนะฮะระหว่างภาค Battle Network หรือว่า เอ็กซ์ เอ อยู่ครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นจักรวาลเดียวกันนะครับ ดังนั้น gameplay ของซีรีส์ Star Force จึงค่อนข้างมีความคล้ายกับ Battle Network พอสมควร ก็คือมีความเป็น อาร์ พี จี ครับ มีการใส่คำสั่งและยังคงมีพื้นที่แบ่งเป็นช่องๆอยู่ เพียงแต่ว่ามุมมองตอนต่อสู้นะฮะมันจะมีเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เป็น Third Person แล้วก็มีโมเดลเป็น สาม มิตินะครับ แต่ว่าการเดินสำรวจภายในเกมเนี่ยก็ยังคงเป็น ทู ดี Sprite นะฮะมุมมอง Isometric เหมือนเดิม ตัวเกมซีรีส์ Star Force นี้นะครับมีทั้งหมด สาม ภาค โดยภาค สอง และ สาม เนี่ยจะกลับมาออกแบบเป็นคู่ครับ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะฮะสำหรับซีรีส์หลักๆของ Mega Man หรือว่า Rockman นะครับอีกหนึ่ง ไอ พี คู่บุญของ Capcom ที่ทุกวันนี้แฟนๆเนี่ยก็ยังคงหวังภาคต่อที่เป็นภาคหลักนะครับไม่ใช่เกมมือถือหรือว่าภาคยำรวมอะไรแบบนั้น จริงๆแล้วนะครับนอกเหนือจากที่กล่าวไปเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ายังมีอีกหลายภาคที่ยิบย่อยเอามากๆนะฮะที่ไม่ได้ถูกกล่าวถึงในคลิปนี้ ทั้งภาคแข่งรถนะครับภาค fighting หรือแม้แต่เกมเศรษฐีก็ยังมีนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นวิวัฒนาการอันยาวนานของ Rockman และได้รู้เรื่องต่างๆที่อาจจะไม่เคยรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก่อนจากกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเราครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วสวัสดีครับ
Your face carved in stone!